สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะพบกับผมต้นไลท์ ไอ ที Channel นะครับ วันนี้ก็มากับตัว เอ ไอ เหมือนเดิมนะครับ กับ Comfy Ui นะครับ ใช้งานในส่วนของตัว Qwen Image เหมือนเดิม แต่วันนี้จะมาในส่วนของตัว Qwen Image Edit นะครับ เป็นการแก้ไขรูปภาพ ปรับแต่งรูปภาพนะครับต่างๆ มีหลากหลายรูปแบบมากมาย คือเยอะแยะมากมายเลยวันนี้เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคก่อนอื่นเลยเราก็เปิดตัวโปรแกรม Comfy Ui มานะครับ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมครับนะ อัปเดตในส่วนของตัวตรงนี้ อัปเดต on ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อให้ตัว node ของเราเนี่ยทันสมัยนะครับ ทันสมัยกับที่อัปเดตมานะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ่มโลโก้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ตัว Browse Template นะนะครับ ตรงนี้สำหรับใครที่ไม่อยาก Browse Template หรือมาปรับเอง ผมจะมี Workflow ที่ผมเซฟไว้แล้ว ก็สามารถไปดาวน์โหลดลิงก์ Workflow ใต้คลิปนี้ได้ รวมไปถึงในส่วนของตัวโมเดล เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โมเดลที่จำเป็นไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็ไปโหลดลองดูได้นะครับ Browse Template ครับ จากนั้นก็ไปที่ Image นะนะครับ จากนั้นเพื่อนๆจะเห็นตัวนี้ครับ Qwen Image Edit นะนะครับ จากนั้นก็กดก็ทำการเลือกเลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเด้งมาแบบนี้นะครับ Missing Model นะครับ ก็ระบบมันจะถามหาโมเดลที่ควรมีอยู่ใน Workflow นี้ใช่ไหม มันก็จะมี Diffusion Model ซึ่งตัวนี้เนี่ย สิบเก้า จิก แรมเราไม่ถึงไงนะครับ โหลดมาใช้ก็ขึ้นแรมเต็มครับนะ ต้องเป็นคนที่ใช้การ์ดจอ วี แรม ตั้งแต่เอ่อยี่สิบสี่ จิกขึ้นไปอ่ะ อ่าเนี่ยสามารถโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมากับ Low วี RAM เหมือนเดิมนะครับ เป็น GGUF นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น LoRA เวอร์ชันสี่ step วันนี้เราจะไม่ใช้ สี่ step เราจะมาใช้ แปด step แล้วกัน หรือใครอยากใช้ สี่ ก็ได้ไม่ว่ากันก็กดดาวน์โหลดได้เหมือนกัน ไฟล์ประมาณ หนึ่งจุดห้าแปด จิกนะครับ ผมกดกากบาทไปเนาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเจอกับ Workflow นะครับที่พร้อมใช้งานเลยจริงๆนะครับตรงนี้ แต่เนื่องจากเราจะใช้ในส่วนของตัว Low วี RAM แล้วก็เปลี่ยนโมเดลก็จะมาทำการปรับแต่งบางอย่างให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยตรงนี้นะครับ Diffusion Model นะครับ เราไม่ได้ใช้ตรงนี้อยู่แล้ว ให้ลบออกได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เพิ่มคำว่า GGUF นะครับแค่นี้พอ จากนั้นก็หาคำว่า Unet Loader นะครับ ตรงนี้นะก็จะเจอกับโมเดลใหม่ จากนั้นให้เลือกนะครับโมเดลที่คุณดาวน์โหลดมานะครับ มันจะชื่อโมเดล Qwen Image Edit นะครับของผมใช้เป็นตัว คิว สี่ เค เอส นะนะครับ เนื่องจากผม วี RAM สิบสอง จิกก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าใคร วี RAM ต่ำกว่า สิบสอง จิกอ่า สิบ จิกหรือ แปด จิกอย่างแรมเอ้ยอย่าง จี พี ยู รุ่นเก่าๆหรือหรือหรือแรมอย่าง แปด จิกเงี้ยนะครับ ก็สามารถเลือกโหลดเวอร์ชันที่ต่ำกว่านั้น ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นพวก Q คิว สอง อ่ะนะน่าจะได้ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยเขาเพิ่งลงเมื่อ เจ็ด วันที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาหลังจากที่ผมทำคลิปเนี่ยประมาณ หนึ่ง สัปดาห์แล้วล่ะนะครับ จริงๆตัวนี้ก็ออกมาสักพักแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะเนี่ยใครแรมแปดจิกก็คงเป็นตัวนี้ครับ Qwen Image Edit คิว สอง เค GGUF เนี่ยเจ็ดจิกน่าจะได้ โอเค เมื่อเลือกโมเดลเรียบร้อยเนาะ จากนั้นเราก็ทำการชี้โมเดลไปที่ LoRA คุณจะเห็น LoRA นะครับนะตรงนี้เป็นในส่วนของตัว บายพาสไว้เป็นสีชมพู ให้คลิกขวาแล้วกดคำว่า bypass หรือกด Ctrl B ก็ได้เห็นไหมอ่านะครับทีนี้จากนั้นในส่วนของตัวโมเดลนะครับ ให้เราทำการเลือกในส่วนของตัว แปด step นะ หรือใครจะใช้ สี่ step ก็แล้วแต่นะตัวเดี๋ยวผมแนะนำให้ใช้ในส่วนของตัว แปด step นะมันก็จะใหม่กว่านะครับ strength model ปล่อยไปนะครับ Clip loader ตรงนี้นะครับ clip loader ตรงนี้เนี่ย ผมจะใช้ในส่วนของตัว Qwen สองจุดห้า วี เจ็ด บี นะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่าการ์ดจอผมได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ ใครที่แรมแปดกิกก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวของตัว GGUF จากนั้นตรงนี้ก็เป็น text prompt นะครับ ก็เดี๋ยวลบไป แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ K-sampler นะ K-sampler ผมใช้ LoRA แปด step ใช่ไหม จากนั้นให้เพื่อนเปลี่ยนจาก step เป็นเป็น แปด นะนะครับแต่ workflow ที่ผมจะเซฟแล้วก็ให้เพื่อนดาวน์โหลดไปสมบูรณ์แบบที่พร้อมใช้งานก็อันนี้ผมปรับให้แล้วนะครับก็ไม่ต้องปรับอะไร แต่กรณีที่ใครเพิ่มใหม่แบบผมอะแบบ browse มาอย่างเงี้ยเงี้ยนะครับก็ต้องมาปรับนะนะครับ config หนึ่งพอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมากกว่านั้นมันนานไปนะครับ โอเค ทีนี้เอ่อตรงอื่นก็ไม่ต้องปรับอะไรนะ ทีนี้เราจะมาเริ่มเลยนะครับเนี่ยมีแค่นี้เองนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มเลยแล้วก็หาภาพต้นฉบับที่เราต้องการจะจะแก้ไข ผมเอารูปนี้ก่อนเลยนะ นะเป็นรูปรถสปอร์ตแล้วก็จอดอยู่ที่ลานใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบเหมือนฝนเพิ่งตกไปแล้วก็มีเงาใช่ป่ะนะครับ จากนั้นก็มีเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบน ทีนี้สิ่งที่ผมต้องการคือ ผมจะเอาเฮลิคอปเตอร์ออกไป แล้วก็อยากเปลี่ยนสีรถนะครับ เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันต้องใช้ prompt ประมาณไหนนะครับ โอเคครับ prompt ที่ผมจะใช้ก็ประมาณนี้ไม่ได้ยาวเลยมากมาย มันจะไม่เหมือนตอนที่เรา gen รูปภาพจาก Qwen Image ธรรมดานะ คือการ edit อ่ะไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย รูปมันบอกอยู่แล้วว่ามันมีอะไร ไม่ต้องไปเล่าว่ามีรถคันสีขาวสีอะไรยุ่งยากนะครับไม่ต้องเล่านะครับเสียเวลานะครับ ใส่ไปเลยตรงนี้นะครับ remove the helicopter หนึ่งเลยนะที่ผมต้องการเอ่อลบในส่วนของตัวเฮลิคอปเตอร์ออกไป and and ก็คือและนะครับแต่ถ้าผมไม่เอาไม่เอาสีรถออกไปอ่ะเอาสีรถเหมือนเดิมอ่ะคุณใส่แค่นี้พอ เนี่ย remove helicopter remove helicopter อย่างเดียวจบนะแต่ผมจะเอาสีรถด้วยนะหมายว่าแก้สองอย่างลบวัตถุออกไปแล้วก็เปลี่ยนสีรถนะครับ and change color นะครับ car นะครับ to red ก็คือเป็นสีแดงนะนะครับแล้วก็ผมบอกด้วยว่าบอกท้ายท้าย prompt ด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นพวก background หรืออะไรต่างๆเนี่ยให้คงไว้ก็คือ keeping ก็คือคงไว้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่จะเป็นเงาหรืออะไรก็ตามนะนะครับ ตรงนี้อ่ะเมื่อได้เรียบร้อยก็เพียงแค่ Control Enter จบ หรือกด run ข้างบนนี้ได้เลย กี่นาทีก็อยู่ที่การ์ดจอของเพื่อนๆนะครับ ถึงแม้ว่าสมมติเพื่อนๆใช้การ์ดจอ สิบสอง จิกเหมือนผมเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าความเร็วจะเท่ากันนะ มันอยู่ที่ CUDA Core กับ Tensor Core ด้วย เช่นถ้าเกิดคุณใช้ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง จิก อย่างผมใช้ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super สิบสอง จิก ความเร็วมันต่างกันนะ ความเร็วผมก็จะเร็วกว่าคุณ อ่า แต่เพียงแค่ว่า อ่า วี แรม เนี่ย มันเอาไว้บอกว่า เฮ้ย อ่า การ์ดจอคุณเนี่ย สามารถใช้โมเดลนี้ได้นะ ส่วนจะช้าจะเร็วเป็นอีกเรื่องนะ คือแยกระหว่างช้ากับเร็ว แล้วก็ใช้ได้กับไม่ได้ก่อนนะ ใช้ได้กับไม่ได้เนี่ยคือ มันหมายถึงว่าคุณหมดสิทธิ์ที่ใช้งานโมเดลนี้อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าใช้ได้แล้วช้า นั่นหมายว่าคุณก็ยังใช้โมเดลนี้ได้ แต่อาจจะช้ากว่าเพื่อนหน่อย อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือ
Wow!
รูปภาพที่ถูกแก้ไขเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขอเทียบเป็นภาพใหญ่ๆให้ดูเลย นี่คือต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับรูปภาพ มีเฮลิคอปเตอร์ มีรถสปอร์ตสีขาวนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้เปลี่ยนก็คือลบเฮลิคอปเตอร์ออกไปนะครับ ดูค่อนข้างเนียน เปลี่ยนสีรถนะครับ ก็เนียนดูดิ โลโก้ยังคงอยู่นะครับ ไฟก็เปิดอยู่นะครับ ตรงนี้นะ ล้อแม็กก็เหมือนเดิมนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อเงาเห็นไหมครับ เงาข้างล่างก็ยังคงอยู่ เพราะผมบอกว่า keeping ไง ไม่ว่าจะเป็นก้อนเมฆใช่ไหมเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ แค่เฮลิคอปเตอร์หายไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบอื่นกันบ้าง โอเคนะครับ ต่อไปผมจะให้ตัวละครที่นั่งอยู่นี้นะครับ ถือปืนนะครับ โชว์มาที่กล้องนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยที่พื้นหลังอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูว่าบริบทที่เปลี่ยนไปมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ก็เรียบร้อยไปนะครับก็ให้ตัวละครนี้นะครับทำการถือปืนนะครับ
Nice.
เอ็ม สิบหก เอ Rifle นะครับ ตรงนี้นะครับ โดยท่าทางก็เหมือนเดิม background ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ จอคอม รูปภาพข้างในจอคอมก็เหมือนเดิมนะครับ หน้าเปลี่ยนไหม หน้าเปลี่ยนไหมเหรอ ไม่เปลี่ยนนะ หน้ายังอยู่เพราะว่าผมใส่ตรงนี้ เห็นไหมครับ keep her face intact จำไว้นะครับว่าเพื่อนๆว่าจะ edit อะไรก็ตาม ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการให้สิ่งไหน หมายว่าอันไหนที่สำคัญ เช่นไม่อยากให้เปลี่ยน เช่นหน้าบุคคลนั้น หรือโลโก้ หรืออะไรก็ดีครับ ที่ไม่ต้องการให้เปลี่ยน ให้เติมคำว่า keeping ไป แล้วตามด้วยสิ่งที่เราต้องการให้อยู่นั่นเอง ต่อไปผมจะมาลองเปิดผ้านะครับ กับผู้หญิงคนนี้นะ เปิดผ้าที่ปิดตาอยู่นะครับ คอยดูว่ามันจะมีลักษณะ หรือเขาจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า เอ ไอ จะจินตนาการใกล้เคียงกับรูปจริงแค่ไหนนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ได้ภาพเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ เอาผ้าที่ปิดตาออกไป ครับ เอ ไอ ก็จินตนาการเป็นรูปคนมาประมาณนี้ โดยที่ พื้นหลังครับรูปร่างแล้วก็ชุดเสื้อผ้าเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่าง นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า work เลย นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูรูปอื่นต่อนะครับ โอเคครับ ก็ได้รูปภาพมาแล้ว โดยการเพิ่มคนเข้าไป นะครับในรูปนะครับ โดยรูปนี้จะเป็นรูปมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีไฟเยอะแยะมากมาย เพิ่มผู้หญิงเข้ามานั่งที่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะอ่าผมก็เพิ่มแค่นี้ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม คุณก็ต้องเล่าว่าอ่าผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดสีอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือทำท่าทางไงอันนี้ถ้าถ้าแบบเนี้ยมันก็มันก็จะละเอียดเพิ่มขึ้น แต่ตรงนี้ก็คือแบบ basic basic นะก็เอาไปต่อยอดได้ แต่จะสังเกตว่ามอเตอร์ไซค์ก็ยังเป็นทรงเดิม แต่ว่าเพียงแค่สีไฟของเขาเนี่ย ลดลงนั่นเอง เห็นป่ะสีไฟความสว่างของไฟ ส่วน background ก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไร นะครับ ตรงนี้ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Qwen Image Edit ก็ลองเอาไป test ลองเล่นกันดูว่าเอ้ยมันขาดส่วนไหนไปไหมหรือว่าภาพที่ออกมา หรือสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันเป็นยังไงมันตามความต้องการไหมแต่ว่าที่ตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเนี่ย ผมมองว่าในส่วนตัวผมเองนะ มันโอเค คือคือมันก็ไม่ได้ง่ายนะ แบบคุณจะเอารูปคนมานั่งกับรถมอเตอร์ไซค์คุณจะเอาคนมาถือปืนหรืออะไรเงี้ยถูกปะถ้าใช้พวกโปรแกรม Photoshop อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะที่จะทำแบบนั้นอะนึกออกไหมถ้าเกิดไม่ได้มีความรู้เรื่อง Photoshop เรื่องการตกแต่งภาพอะบางทีตกแต่งมันก็มันก็ไม่เนียนอะก็แค่เอามาเหมือนเอามาแปะเฉยๆใช่ป่ะแต่อันนี้ไม่ใช่ไงเนี่ยมันเป็น เอ ไอ อ่ะมันมันสมจริงเลยมันก็คือเหมือนมันเหมือนเป็นรูปนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเงาอะไรต่างๆ คุณไม่ต้องไปไล่ให้ยุ่งยากนะครับทุกวันทุกวันนี้แทบไม่ต้องใช้ครับพวก Photoshop อะไรเงี้ยนะครับยกเว้นงานที่แบบอ่าลึกๆจริงๆ อะไรก็ว่าไป แต่ถ้าแบบเนี้ยเผินๆแบบเนี้ยผมว่าได้หมดเลยสำหรับตัว เอ ไอ ก็ก็ถือว่าเอาไปต่อยอดกับงานได้เลยนะตรงนี้นะนะครับนะครับติดขัดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดทั้งหมดผมแปะใต้คลิป นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับก็เดี๋ยวมีความรู้อะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวมาแชร์กันที่ช่องนี้นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ